You must make a choice to take a chance, or your life will never change. Choice, chance, change. No Drug Media Contest.
มหาวิทยาลัยนเรศวร ร่วมกับเครือข่ายอุดมศึกษาภาคเหนือตอนล่าง ขอเชิญนิสิตนักศึกษาร่วมส่งผลงาน No Drug Media Contest โดยแบ่งประเภทและหัวข้อการประกวดออกเป็น ประเภทคลิปวิดีโอ หัวข้อ มิตร ครอบครัว คือรั้วป้องกันยา ประเภทภาพยนตร์หนังสั้น หัวข้อ หนังสั้น สำนึกยาว ประเภทภาพถ่ายหัวข้อ แชะ for Change เปิดความคิดหยุดเสพติดพลิกสังคม ประเภทสื่อโปสเตอร์ หัวข้อ ดูตายทรายติด ยาเสพติดอย่าคิดลอง ประกวดคำขวัญรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชิงทุนการศึกษาพร้อมเกียรติบัตรมูลค่ากว่า 40,000 บาท รับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2556 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ที่เว็บไซต์เครือข่ายอุดมศึกษาภาคเหนือตอนล่าง หรือ www.sa.nu.ac.th หรือสอบถามโดยตรงที่หน่วยนวัตกรรมกองกิจการนิสิตหมายเลขโทรศัพท์ 055961216 หรือ 055961224
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ผมเชื่อว่าคุณทำได้
เราทำได้ถ้าทุกคนร่วมมือกัน
สังคมปลอดยาเสพติด คุณก็ร่วมสร้างได้
คนไทยทำได้ถ้าร่วมมือกัน
รวมพลังต่อต้านยาเสพติด
คุณคือพลังหยุดยั้งยาเสพติด
คุณคือพลังหยุดยั้งยาเสพติด